What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนกางเกง แล้วก็สวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวิร์ทุกท่านนะฮะ อยู่ผมซิงค์ผมจะชอบ MAOKUMA Channel เราอยู่กันในกาวพีชออนไลน์ motherfucker อัปเดตอีกแล้ววินอย่างที่ผมบอกว่า map ที่หลงเหลืออยู่นะครับ แค่ map เดียวเท่านั้นที่ดังอยู่ตอนนี้ map คนไทยที่ low poly มากนะครับ เล่นง่ายก็คือ map กาวพีชนั่นเอง แล้วก็ยังอัปเดต แล้วคนก็ยังเล่นอยู่ 7-8 พันนะฮะ ถือว่าเป็น map ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ <laughs> ก็วันนี้เราได้ดีน้องใน Discord มานะครับเขาให้มานะ นี่เลยเลเวล 3,000 นะ ตอนนี้ตันที่เลเวล 3,000 แล้วเนี่ย สุดเจ๋งไปเลยเขาบอกว่ามีอัปเดตใหม่ฮะทุกคน มันมีบอสตัวใหม่แล้วก็ผลปีศาจใหม่ก็คือผลแซน แม่พอมีผลแซนเนี่ยนึกถึงวันพีซโอเพนเซเลยเนาะแล้วก็อัปเดตอะไรนะยูรุแท้ยูรุเถื่อน นี่คือยูรุอะไรอะ ยูรุเถื่อนโอเค แล้วก็แบ็คเล็กฮะหรือว่าคาราเต้ไม่ใช่คาราเต้มันคือ เท้าไฟซันจิ motherfucker นั่นเอง และนี่คือเกาะใหม่หรือนี่ โอเคก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยลืมกดกระดิ่งให้กูด้วยนะทุกคนนะ และที่สำคัญซื้อเสื้อกูด้วยกูจะได้มีตังค์ไปแดกข้าวในทุกๆวันไป ไหนดูดิ บอสมันจะโหดสักขนาดไหนกันเชียววะฮะแต่อุ้ยนี่ไง จะเป็นใครเอ้ย ว้าว holy shit โอ้ยเดี๋ยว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  มึงคืออะไรเนี่ย ไม่มีชื่อเป็นบอสที่ไม่มีชื่อ ใช้ดาบเป็น fake โยรุ มางั้นมึงเจอ fake โยรุกับ fake โยรุมาเลย นี่นี่ ท่านี้ก็รู้แล้วว่าใครของแท้ของเถื่อน <laughs> มึงคิดว่ามึงเฟียวกูถามจริงนะมึงเฟียวเขาได้ตายโหงมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วนะอีกรอบดิอีกสักรอบจะเป็นไรไป มึงดูเวลกูด้วยกูหวด <laughs> หายไปเลย ทำไมเกมมันไม่มีเสียงวะทุกคนเฮ้ยตรงนั้นใครน่ะเจ้าเป็นใครกันทำไมมาอยู่ที่ภูเขาน้ำแข็งตรงนี้ I can give you Buso Haki อ๋อน่าจะคนขายฮาคินะทุกคนนะ ว้าวแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะอู้เป็นที่เอาไว้ PVP เปล่าวะเนี่ย หรือที่บอสเกิด ผมไม่รู้ว่าบอสแซนมันต้องไปฆ่าตรงไหนอะไรยังไงด้วยทุกคนนะ <laughs> ใครรู้บอกกูหน่อยแล้วกัน บอสแซนนี่มันอยู่ที่เกาะไหนวะ หรือว่ากูต้องไปหาคลิปใน YouTube ดูก่อนนะฮะ ว่ามันเกิดตรงไหน เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเรารีวิว คาราเต้ไม่ใช่กูพูดคาราเต้อีกแล้ว มันคือขาดำซันเจียทุกคนมาดูกันนะฮะ ก็มาดูการเตะต่อยกันก่อนไม่มีเหรอ โอเค อ๋อเบกเล็กคือมันเป็นแค่ skill ไปเลยเหรอกด Z ดูดิ กด Z ไม่ได้กด X โอ้กด X เป็นการ warp เหรอ E อ๋อ E เป็นการเตะนะฮะ กด R อู้เต้น B-boy นะฮะอาจจะดึมดึมดึมเลยเมื่อกี้นี่นะฮะกด T เป็นการแบบเตะยอดหน้าให้ <laughs> ถ้าเตะมึงน่ารักจังวะอีกรอบดินี่ฮะจ้าจ้าจ้าแล้วก็เตะเสยข้างหน่อยที่พี่นี่เป็นไงล่ะต่อไปมาดูผลใหม่กันดีกว่าฮะผลแซนนะครับก็ข้อมูลผมบอกไปหลายรอบแล้วแซนมันไม่ได้อยู่ในวันพีซนะครับแต่ว่าคนชอบเอามาอยู่ในโลกวันพีซหรือเกมอื่นๆกันกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะ skill ก็จะมี E นะครับ นี่ฮะเป็นการสร้างกรง โครงกระดูกออกมาจากนรก นี่เลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ อาจจะเป็นกับดักก็ได้ทุกคนแบบใครมาเดินชนอะไรเงี้ย ก็อาจจะตายโหงได้เลย ต่อไป skill R เป็นการเอาหมาจากนรกออกมานะครับ <laughs> นี่แหละฮะ skill มีประมาณนี้แล้วก็สามารถกด F ได้นะครับในการนั่งหัวมังกรตกลงหัวหมาหรือหัวมังกรวะเนี่ย นะครับประมาณนี้นะแล้วก็มันยังมีแบบ skill buff ของมันด้วยนะฮะโดยการกดตัว T นี่เลยฮะก็จะมีตาเป็นสีฟ้าแบบนี้มานะครับก็จะใช้ X Burner Air ได้ อันนั้นมาสึนะ ก็ skill นี้นะฮะพอเราเปิด buff เสร็จแล้วเราจะใช้ skill ได้ถี่ขึ้นอย่างเช่น skill E นี่ฮะมันจะสร้างแบบถี่ขึ้นนะฮะ อู้ติดต่อกันหลายตัวมากเลยเนี่ยเฟียบเฟียบเฟียบเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะสร้างมันตรงไหนนะแล้วก็ skill R นะครับ รัวจัดเลย mana กูหมดแล้วเนี่ย <laughs> ใช้จน mana หมดเลยไหนๆก็มาแล้วนะฮะขอตบไอ้บอส fake โยรุ motherfucker นั่นหน่อยดิอยากรู้ว่าชะตากรรมมึงจะเป็นยังไงถ้าโดนกูฆ่า เดี๋ยวมึงรู้กันเปิด skill T เปิด skill R เอาไปไหนแล้วพี่เอาหายเลยหายเลย เอาให้ตายเลยเหรอ อุ้ย <laughs> เกินกูยังไม่ทันทำหานอะไรเลย ตายซะแล้ว อู skill นี้แม่งกิน mana เยอะมากเลยทุกคน mana แม่งแทบเล็ดเดี๋ยวเราไปผจญภัยนะฮะที่เกาะอื่นบ้างเฮ้ยด้านหน้านั้นมันเกาะอะไรน่ะ ฉันไม่เคยเห็นเกาะหน้าตาอย่างนี้เลยแต่เกมจะรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามีเสียงน้ำทะเลแล้วด้วยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆเลยโคตรเท่เฮ้ยตรงนี้เป็นที่น้ำตกหรือนี่อุ้ย ที่หยกอุ้ยเป็นที่เที่ยวนะทุกคน เนี่ยมีที่นอนด้วย อ้าวไม่ใช่ไว้กูนอนเหรอมึงเป็นใครวะเนี่ย มันมีที่พักผ่อนหย่อนใจ ของลูกเป็ดน้อย โอเคหลังจากที่ผมไปหายมบาลมาแล้วไม่ใช่นะฮะหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับเขาบอกว่าบอสแซนเนี่ยมันจะเกิดที่ ไอ้เกาะหิมะตรงนั้นเลยแต่ทำไมกูมาแล้วไม่เจอวะหรือว่ามันไม่เกิดในเซิร์ฟ VIP วะทุกคน ใครรู้บอกกูหน่อยดิเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปป่วนในเซิร์ฟปกติแล้วกันไหนๆกูก็มีผลที่ประคดโกงอยู่ละนะฮะเอาไปตบคนในเซิร์ฟปกติก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเดี๋ยวขอแวะไปดูอีกรอบนึงว่ามันเกิดอยู่หรือเปล่านะถ้าไม่เกิดผมจะย้ายไปเซิร์ฟปกติละดูทรงแล้วไม่น่าเกิดนะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ มันก็ไม่เกิดอยู่ดีเติมพลังของดีย้ายเซิร์ฟดีกว่าไอชิบหายมาแล้วพวกน่าสนตีน มึงเป็นใครเนี่ย ตายซะ ตาย กูขอให้มึงตาย เรียบร้อย <laughs> มาถึงกูก็หวดคนเลยเฮ้ยบอสแซนมีคนตีบอสแซนอยู่เลยนี่ ไหนกูขอเข้าร่วมกลุ่มเข้าร่วมแก๊งหน่อยดินะฮะ มาเลยกูมาแล้วเปิด ultimate กด R กูมาแล้วกูกด R กูยังสู้อะไรมันไม่ได้เลยทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลยวะทุกคน กูเป็นอะไรเนี่ยทำไมบอสมันโหดจังเลยนี่ ไหนขอดูหน้าตาบอสมันหน่อยอุ้ยนี่ไงบอสแซนบอสแซนมึงต้องเจอ fake โยรุกูเป็นไงล่ะนี่โดนนี่โดนเลยโดนเลย นี่ หรือว่าเราต้องเคลือบฮาคิด้วย เคลือบฮาคิยังไงแล้วนะเกมนี้ เคลือบฮาคิไม่เป็นแล้วโอ้มีเพลงด้วยทุกคนมีเพลงด้วยบอสมันน่าจะเอาจริงแล้วไหนกูขอเดินชมเลยละกันไหนๆกูก็เลือดเยอะแล้วนะ มาดิก็มาดิครับมาดิเนี่ยกูใช้ skill ในการขังรัวๆขังไปทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกันจังหวะนี้แต่ก็ขังไปก่อนนี่ยิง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 ช่วยช่วยช่วยกัน ผมไม่รู้ว่ามัน drop บ้าอะไรบ้างนะไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ ขอโชว์ลีลา step หน่อยนี่ โอ้เท่อยู่นะเฮ้ยแต่มันโหดอยู่นะบอสตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างโหดเลย นี่เจอดาบยูรุเถื่อนกูหน่อย เฮ้ยมึงไปไหน ฟันหน่อยดิโอ้ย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 มันก็ใช้พลังแซนเหมือนกันนี่หว่า โอ้ยใจเย็นกับพี่ตอนนี้มันไล่ตบคนอื่นตายโหงมาแล้วทุกคนนะ หรือว่ากูเป็นคนตบเขาวะเนี่ย ตายแล้วอุ้ยตายแล้ว โอเค โอเค กูฆ่าตัวนี้ต่อมึงมา PVP กับกูไหมมึงอะ PVP กับกูบ้าฮัลโหล ยิงไปดิยิงมัน ยิงไม่เข้าทุกคนมันใส่อะไรวะเนี่ย มันเล่นยันของหลวงปู่ไหนวะเนี่ย เราไปหาไล่เกียนคนดีกว่าเนี่ยแล้วตบบอสแซนแล้วโอ้ยนี่ไงเขากำลังแบบผวดกันอยู่เลยอ่ะ อู้มึงบูลลี่คนเหรอฮะใครใช้มึงบูลลี่คน โอ้บูลลี่คนน่ะอ่ะนี่ <laughs> กูบูลลี่ด้วยหนีอ่ะโอ้หนีอ่ะโอ้ หนีไปไหนครับโอ้นี่หนีตุ๊ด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 ตาย นายมาสู้กับเราซะ โอ้ยมีการขายนะครับมีการดีลเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ราคาพุ่งสูงถึง30ล้านบาทนะทุกคน นี่ฮะใครบอกว่าคนเด็กเล่น Roblox นะครับไม่รวยนะฮะคิดผิดคิดใหม่นะครับทุกคนรวยจัดจ้านเลยนะฮะซื้อขายผลปีศาจกันในราคา30ล้าน ไหนกูมาโชว์คาราเต้หน่อยดิจ้า ตายซะพวกมึงอ่ะนี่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 เป็นไงเท่ไหมโชว์ให้ดูว่าโลกมันเทพขนาดไหน ตรงนี้กูว่า safe zone แน่ๆโอ้มีการดิวเกิดขึ้นนะตรงนี้คือแหล่งทำเงินนะ แหล่งซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าฮะเหมือนเขากำลังอลเวงกันอยู่ เราจะไปร่วมสมทบกัน โอ้ยโอ้ยกูจะเข้าปราสาทเขาอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยมึงอะไรมึงนี่นี่นี่ไม่โดนเลย มันรู้ฮะมันรู้ตัวมันรู้ตัวเร็ว มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วนายจริงนายก็มาสิ มาสู้กับเราเลย นี่โอ้อะไรเอ้าอะไรเอ้ากูเลเวลตันนะเว้ยแต่กูก็ตายเป็น เหมือนกัน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป